มัสมั่น ไก่ทอดหอมเจียวเรามีเยอะไง หอมเจียวที่บ้านเราเยอะใส่เยอะๆแต่ขอโทษนะคะ มัสมั่นอุ่นซะน้ำแห้งหมดเลย กลายเป็นมันทอด ผู้ปกครองหนูเลยเอาน้ำต้มปลามาซด ขอซิมเนี่ยเด้อแซ่บบ่ อืมอร่อย ข้าวหมกอร่อย ยังมีข้าวหมก จะทำข้าวหมกใส่ปลาพวกนี้ เอายัง ไม่ต้องแบ่งเลยกงกินเลย
โอ้ยมันกินไม่หมด
บ่หมดก็ต้องเอาไว้อยู่ในจานนี้อยู่แล้ว กินโลดกินโลด จะแบ่งก็แบ่งเอาฮะแล้วแต่ แบ่งแล้วจะเหลือ
เดี๋ยวมันกินแกะนี่มันจะ
เออ
เลอะดิ
ไม่อันนี้อร่อย
ใช่มันจะเลอะ
ไหนเลอะอะไร
นี่
โอ้ยเลอะก็เลอะตัวกินบ่หมดกระถิ่มทนตัว <laughs> ข้าวหมก ข้าวหมกไก่ทอด มัสมั่นไก่ กลายเป็นคั่วมัสมั่นละ
มันกินกับไอ้
หืม
มันกินกับ ส้มตำก็อร่อยดี
ใช่ โอ้แสบยุงกัด มีส้มตำมะละกอหามยังอยู่เดี๋ยวตำใหม่ มะกอก
อืมหุงข้าวได้สวย
อืม เอ้ยหุงข้าวไอ้นั่นไว้ ใส่ควีนัวไว้ ครึ่งหม้อ เราจะซื้ออะโวคาโดมายำ เอาไก่ไปเลย ชีวิตไม่ชอบไก่
โอ้ย
มีอีกสองถุงน้ำจิ้มมา ดักราดเยอะๆเลย หอมเจียวก็ยังเหลืออีกเยอะ
ไม่เอาหอมเจียว
ต้องใส่หอมเจียวเยอะๆสิคะ
เดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันติดฟันไม่ใช่ละมึงทำ
อาบน้ำบ่ได้ไป
ทำไม
นะครับแล้วก็แบบ อืมครับ อืม ข้าวหมกไก่ กินแต่กับน้ำซุป ต้มปลา อืมมันหุงข้าวอร่อยอ่ะ อืม มันไม่ค่อยมันไม่ฉุนเครื่องเทศไง มันหุงได้ดี ไม่สาบ มันไม่ได้เอาไก่ใส่ในนี้ไง มันแยกไก่มันหุงเฉพาะข้าว มันจะไม่นัว ดูดิมัน ไม่เลย มันใหม่ไปเลยค่ะ มัสมั่น มันไหม อืมต้องกินไก่ให้หมดด้วย ครับ เรียกอะไรนะ ชมพู่ ลูกเบ้งเก้งเลย
ลูกเพชร
อืมชมพู่เพชรลูกใหญ่มาก อืม เดี๋ยวปอกมา แป๊บเดียว ชมพู่เมืองเพชร จ้า ชมพู่เมืองเพชรลูกใหญ่ๆจ้ากินกับข้าวหมกไก่ กินไก่ไอ้มัสมั่นให้หมดเลยนะ อุ่นไม่ได้ละ เว็บก็ขี้เกียจหรอก อืม กินถูกกวาน มัสมั่นไก่ไหม เนี่ยน้ำซุปมัน
ข้นจนหวานเลย
เฮ็ดเองซะ อืม อร่อยอยู่นะ เนยบักไงเนาะ อืมอร่อย อืม อืม ส้มผู้แบบเต็มปากแล้ว แม่เอาพริกเกลือนะ